เรื่องเข็ม
อ่าแล้วพี่เข็มพี่เข็ม
อ๋อไม่รู้เรื่อง ผมไม่รู้เรื่อง นี่ไม่รู้เรื่องเรื่องอะไร
คือเดี๋ยวต้องเล่าให้เขาฟังก่อนเข็มมากเขาลงประมาณว่ามีคนน่ะไปหึงเขาเลยคิดว่าที่หึงเข็มมีเรื่องกับเข็มเพราะพี่หล่อมาก
เออ เออ
ผมก็อยู่กับเข็มทุกวันกินข้าวเย็นด้วยกันทุกวันที่บ้านทุกวันไม่มีอะไร
ก็อย่างที่บอกโปรเจกต์ครอบครัวค่อนข้างจะมีเยอะอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ที่เราสองคนได้มาร่วมกับทางคุณหน่อยปนัญชิตานะคะมารวมกับคุณบอมมิสซิสวาวแล้วก็พอดีพอมาคุยกับพี่ปูแล้วพี่ปูโอเคก็เลยลุยเลยค่ะ
ภรรยาทำอะไรคือสนับสนุนหมดเลย
ก็จริงๆมันเป็นโปรเจกต์ดีครับ มันก็ช่วยเหลือคนด้วย ตอนตอนนั้นเราคิดกันตอนที่เป็นโควิดรอบสองอ่ะมัน
อืม
มันคนก็ตกงานเยอะแล้วพี่ปูก็มานั่งคุยว่าอยากช่วย
อืม
แฟนเพลงเขาเราก็เลยมานั่งคิดกันก็เกิดมาเป็นอันนี้ครับ
เออ
ก็ยังมีเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์สองโควิดที่ผ่านมาแล้วมันรู้สึกรุนแรงอ่ะ
อืม
มันก็คนลำบากเยอะแล้วก็ คนสนิทเราเองก็ลำบากเยอะก็เลยอยากจะช่วยคนครับเท่าที่ทำได้เยอะครับเยอะแต่ว่าตัวเองก็ต้องเอาให้รอดก่อนเหมือนกัน
อืม เออก็คือเราเราช่วยเป็น
ก็เลยคิดอะไรที่มันแบบเป็นโปรเจกต์แล้วก็เออเราได้เขาได้อะไรแบบนี้มันก็โอเคช่วยกันไป
เออ เออไม่ได้แบบให้เงินไปเปล่าๆอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่
เออ
ค่ะล่าสุดเห็นบอกว่าจะทำธุรกิจ pub and restaurant อะ pub and restaurant
เอ่อพี่เป๊กสนิทกับทางวอร์มอัพ
ก็พอดี เนื้อที่ตรงนี้มันยังพอมีว่างอยู่ก็เลยชักชวนพวกน้องๆอาพีเชียงใหม่เข้ามาเปิดเปิดร้านที่นี่เขาก็สนใจเพราะว่าตรง
อ่า
area ของเรามันใกล้กับ มอรังสิตกับมอกรุงเทพธรรมศาสตร์เนี่ยมันก็ดึงพวกวัยรุ่นได้ครับเพราะกิจกรรมตรงนี้ของเราเป็น extreme อยู่แล้วเป็นวัยรุ่นซะส่วนใหญ่
เพราะว่าบอก
ก็แค่ warm up กับเราแค่นั้นครับ
แหล่งรวมวัยรุ่น
แหล่งรวมแหล่งรวมแหล่งรวมวัยรุ่นวัยรุ่น
แต่มันรังสิตมันไกลไปไหมพี่
ก็เราเอาคนอยู่ละแวกนี้ครับมอรังสิตมอกรุงเทพมออะไร
ก็คือ target เป็นกลุ่มวัยรุ่นนักศึกษา
ใช่ใช่
ก็โอเคค่ะคืออาจจะหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะจะเป็นแหล่ง ของมึนเมาสำหรับเด็กหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าตรงนี้เรามีกีฬาค่อนข้างที่จะเยอะอะค่ะก็เป็นเรื่องกีฬาก็จะเป็นจุดที่เด็กๆสามารถมานั่ง hang out กันได้จริงๆไม่ใช่แค่เด็กๆนะคะคุณพ่อคุณแม่หลายรุ่นมากเลยที่มารวมกันอยู่ที่นี่ค่ะตอนนี้เพราะว่าเรามี pump track ด้วยมี wake ด้วยอย่างเงี้ยค่ะมีกอล์ฟด้วย
ลง ลงทุนไปเยอะไหมคะร้อยล้าน
โอ้ยไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ต้องต้องรอแบบกำลังเสร็จครับเดี๋ยวลงเข็มเดือนหน้า
เรื่องเข็ม
อ่าแล้วพี่เข็มพี่เข็ม
อ๋อไม่รู้เรื่อง ผมไม่รู้เรื่อง
ตอนที่ตอนเห็นข่าวตอนได้ยินข่าวตกใจไหมพี่เป๊ก
เหรอนี่ไม่รู้เรื่องเรื่องอะไร
คือเดี๋ยวต้องเล่าให้เขาฟังก่อนเข็มมากเขาลงประมาณว่ามีคนน่ะไปหึงเขาเป็นเพื่อนรุ่นพี่แล้วเมียเขาไม่หึง
เออ
คนก็เลยคิดว่าเป็นเราเป็นธัญญาหึงพี่
อ๋อ
เออต้องต้องเล่าให้ฟัง
ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องโอ้เข็มไม่
ก็นั่นแหละเขาเลยคิดว่าธัญญาหึงเข็มมีเรื่องกับเข็มเพราะพี่หล่อมาก
ไปต่อไหมคะ
อ่ะพี่เป๊กกับพี่เป๊กว่าไง
ไม่รู้เรื่องครับแต่ผมก็อยู่กับเข็มทุกวันกินข้าวเย็นด้วยกันทุกวันที่บ้านทุกวันไม่มีอะไรสนิทมานานแล้วครับ
คือ คือต้องบอกว่าเข็มนี้เป็นผู้ดูแลรุ่นแรกๆเลยค่ะดูแลจนแก่แล้วเนี่ยจนแบบ ต้องต้องหาสามีให้น้องแล้วเนี่ยกลัวน้องขายไม่ออกเพราะว่าใครก็ตามที่มาจีบเข็มมาต้องผ่านพี่เป๊กก่อน มันนางก็จะเอามาแบบคนนี้โอเคไหมคนนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพี่เข็มก็บอกว่าเหมือนกับพี่ย่าเองพี่เข็มก็สนิทอยู่แล้วไม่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 มีทาง
สนิทค่ะสนิท สนิทมานานแล้วค่ะคือเข็มกับพี่เป๊กเขาสนิทกันก่อนที่เราแค่กับพี่เป๊กจะรู้จักกันอีก
กินแล้วครับไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้สึกอะไรละนี่ได้ยินไหมไม่ได้ยิน
โอเคขอบคุณค่ะ